ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาสนุกแล้วนะครับสมเด็จ M16 หรือว่าแรมบ้านะครับ ตอนนี้มากับทาง แล็บด้วยนะครับเพราะว่าขึ้นชกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่วันนี้คุณพงเทพภูมิสามิกนะครับจากสยามกีฬารายวันนะครับมาร่วมบรรยายกับผมด้วยนะครับ
ครับที่เห็นอยู่นี้ก็ไม่ใช่เป็นการแสดงตลกครับแต่เป็นการลีลาของแรมบ้า หรือว่าสมเด็จ M16 ครับหรือสมเด็จสิทธิ์อ มาชกมวยอาชีพไฟท์ที่2ครับ ชมมวยดุเดือดกันไปแล้วนะครับแซมสันวันนี้มาชมมวยตลกดูบ้าง
แรมบ้าหรือว่าสมเด็จ M16 นี่ถ้าบอกว่าชกมวยไทยแล้วนี่ถ้าวันไหนเกิดแพ้แล้วเนี่ยจะตลกไม่ค่อยออกนะครับถ้าวันไหนถ้าเกิดว่าคู่ชกนี่เพลี่ยงพล้ำไปแล้วตัวเองจู่โจมเข้าใส่แล้วก็ทำคะแนนจ่าแจ้งหรือว่าชนะแล้วนี่โอ้โหตลกยังไงก็ตลกขำนะครับบางวันนี่ตลกไม่ออกเหมือนกัน
ก็อยู่ที่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ
สสเที่ยงธรรมมาสิการขอขอบพระคุณ
วันนี้สมเด็จครับจะพบกับนักมวยฟิลิปปินส์
สุขสันต์สลัดฟาแบรนด์
ก็คือเอ็ดวินตาลิต้า
บริษัทตรีเพชรอินเตอร์กรุ๊ปเซลจำกัดบริษัทไทยฮีโน่มอเตอร์เซลจำกัด
ในน้ำหนัก 112 ปอนด์คนนี้ครับเอ็ดวินตาลิต้า
บริษัทไทยน้ำพุจำกัดโค้กแฟนต้า
สมเด็จนั้นชกมวยไทยมาทั้งหมด 80 ครั้งนะครับชนะ 63 เสมอ 5 แพ้
ที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันในวันนี้
12 และชกมวยสากลอาชีพไฟนี้เป็นไฟที่ 2 นะครับ ไฟแรกนั้นชกที่จังหวัดแพร่ชนะน็อก นักมวยฟิลิปปินส์นะครับแค่ยกแรกแบบชนิดไม่ทันได้ดูดีอะไรกันเลย
ขอบพระคุณบริษัท บัวอ้อมอุตสาหกรรม 1994 จำกัด
มาทำท่าจะเข้าไปจูบ
เบียร์คาลสเบิร์ก
คู่ต่อสู้
รสชาติเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลก
งงเหมือนกันครับมวยฟิลิปปินส์มาเจอกับแรมบ้า
ขอบพระคุณจอห์นนี่วอเกอร์แบล็คเลเบลที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขัน
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
แรมบ้ากางเกงสีเหลืองนะครับ
ราววัน
ใช้ชื่อว่าสมเด็จ M16 ก็มาดูครับว่าพอจะเอาดีทางด้าน มวยสากลอาชีพได้หรือเปล่ามาบวกฮุกซ้ายไปแล้วหมัดหนึ่ง ไฟแรกครับที่จังหวัดแพร่นะครับโชว์ฟอร์มได้ไม่เลวทีนะครับน็อกเลยนะครับน็อกยกที่หนึ่ง ดูไฟนี้ครับ แรมบ้าจะชนะแบบไหน
เมื่อสักครู่นี้ทางประตูน้ำโพลีคลินิกนะครับก็มอบสร้อยคอทองคำให้กับทางแรมบ้าสมเด็จสิทธิ์อไปแล้ว
ครับก็ได้เป็นสินน้ำใจนะครับ บวกขวาเลยครับ สมเดชครับดูครับคราวที่แล้วเนี่ยน็อกมวยฟิลิปปินส์นั้นมวยน็อกด้วยหมัดขวาครับ ดูวันนี้จะน็อกหรือคะแนนกำหนด10 ยกนะครับ กระแทกซ้ายครับหนักแน่นดีเหลือเกิน ลีลาการออกหมัดไม่เลวครับสำหรับสมเด็จสิทธิ์อหรือแรมบ้า เป็นมวยนี่ก่อนชกหลังชกนี่ออกลีลาตลกครับแต่เวลาชกจริงๆแล้วนี่บู๊เหมือนกัน ซ้ายแกว่งเลยครับตาลิต้าโดนโอ้ยเข่าอ่อนครับบัดนี้ เอาครับแรมบ้าเดินมาตามไม่ติดครับ ดูผลงานก่อนก็ยกที่หนึ่งครับยังไม่ ผีผามไม่อยากเร่งมันมากนะ มาตาลิต้าครับโชว์ฟอร์มครับตัดลำตัวโดนโอ้ย แกว่งเลยครับแต่กรรมการไม่นับลูกนี้นี่จริงๆแล้วน่านับครับแต่ไม่นับปล่อยให้ชกต่อ โอ้จังหวะเข้าจุดโฟกัสเลยนะครับปลายคาง เดินลุยแล้ว ดูครับทิ้งขวา เวลาต่อยนั้นไม่ตลกครับต้องหลังชกก่อน เดินมุดเข้าไปตาลิต้าคว้าก่อนแล้ว กระแทกขวาหมัดนี้เต็มๆครับ ตัดฮุกซ้าย มาออกหมัดเร็วด้วยนะครับแรมบ้านี่หลบไม่ค่อยจะทัน จ้องแล้ว พี่เลี้ยงบอกให้เน้นครับ ขวาลำตัวปลดกาดก่อนแล้วทิ้งขวาอีกหมัด ครับออกหมัดแต่ละหมัดนี่ทิ้งทั้งตัว แทกลำตัวขวาเข้าที่หน้ากรรมการเตือนนิดน้อยเตือนเล็กน้อยครับเตือนตาลิต้าอย่าก้มต่ำ พัดขวาไปหมัดหนึ่ง ปลายยกที่หนึ่งแล้วครับ ตบฮุกขวา โอ้ยฮุกซ้ายหมัดนี้ครับโดนเต็ม ดูครับหมัดบวกของสมเด็จ
ยกที่สองราวทู
นี่ครับขวาครับเต็มกรามเลยนะครับ ลงไปนั่งชันเข่าแล้วแต่กรรมการ คุณธีระ นาววังวนาครับไม่นับมาชมยกที่2กันต่อ ออกสตาร์ทได้ดีครับสำหรับสมเด็จสิทธิ์อ ถ้าชนะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็ต้องดูลีลาของสมเด็จครับ มีเต้นตีลังกามี เต้นแรปมีอะไรอีกหลายๆอย่างให้ชมกัน ทิ้งขวาอ้าว เป็นยังไงครับลูกนี้เสียหลักหรือว่าโดนหมัดกรรมการไม่นับนะครับ มาหยุดเลยครับ กรรมการไม่นับครับ ดูเพลินไปหน่อยครับต้องประคองตัวแล้วลักษณะแบบนี้เมื่อสักครู่นะครับน่าจะเป็นโดนหมัด แล้วดูท็อตไปนะครับ ประคองตัวแล้วครับแรมบ้า มาถ้าแรมบ้าแพ้นี่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เราคงจะไม่ได้เห็นลีลาตลก อัปคัตมาคำแล้วต่อยครับกรรมการ ต้องเตือนแล้วครับเตือนแล้ว ครับ ยืนซดหมัดกันกลางเวที โอ้ยโดนโบกขวาเต็มครับต้องระวังครับแรมบ้าต่อยเปิดหน้าลอยหน้าลอยตานี่ไม่ได้ พี่เลี้ยงบอกว่าใจเย็นๆครับ ตาลิตาตบฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง ลูกนี้สวยครับ ตบฮุกซ้ายคืนโดนเต็มๆทิ้งขวา งัดอัปเปอร์คัตมาชอบค้ำแล้วต่อย กอดกันอยู่ครับกรรมการธีระแยกออกมา โอ้ยฮุกซ้ายหมัดนี้บวก ตาลิต้าหน้าหันไปเหมือนกัน แล้วเข้ามานวดลำตัวของแรมบ้า มานี่ครับค้ำแล้วต่อยอีกแล้ว โอ้ยฮุกซ้ายหมัดนี้ครับแกว่งแล้ว ต้องเน้นครับ จะเอาน็อกต้องเน้นตบฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่ง อ้าวครับเวียงครับลูกนี้เวียง กรรมการต้องกั้นเอาไว้ครับ ไปเวียงคู่ต่อสู้ล้ม กำเป้าครับหาจุดโฟกัสน็อกได้มาบวกคนละหมัด ฮุกซ้ายต่อฮุกซ้ายครับแล้วกระแทกลำตัว มาเป่าปากเหมือนกันครับแรมบ้า ถอยสองยกนี่เป่าปากแล้ว ตัดฮุกซ้ายที่ลำตัวของตาลิต้าหมัดหนึ่งฮุกซ้ายอีกหมัดครับมาแต่โดนเหมือนกันโดน นวดลำตัวคืนโดนฮุกซ้าย มาตาลิต้ากระแทกยับหมัดนี้ดีครับ เสยอัปเปอร์คัตจั่วลมไปหมัดหนึ่งแรมบ้า ดูช็อตเด็ดๆนี่ครับโดนกระแทกล้มลงไป
ยกที่ 3 ราว
ยกที่ 3เมื่อช่วงพักยกครับทางพี่เลี้ยงของนักมวยฟิลิปปินส์ก็ฟ้องกับกรรมการคนห้ามนะครับคือคุณธีระนววังวราว่า สมเด็จนั้นชอบค้ำแล้วต่อยนะครับ กระแทกยับแลกกัน ตาลิต้านั้น
ขอเรียนเชิญ
รูปร่างความสูงก็ใกล้เคียงกันครับดูจะได้หนาด้วย
ผู้ขับรถของ โรงแรมท็อปแลนด์นะครับกรุณาไปที่รถของท่านด้วย
สมเด็จตบฮุกซ้าย
เพื่อนำคณะกรรมการตัดสินพยานคณะกรรมการเทคนิคจาก
เดินลุยแล้วครับขวาเข้าที่หน้าของตาลิต้าหมัดหนึ่ง ต่อยสากลอาชีพไฟท์ที่2ครับ สำหรับสมเด็จลีลาก็ไม่เลวทีเดียว แลกซ้ายครับ ซ้ายของสมเด็จ แล้วเข้าไปกอดกรรมการจับแยกออกมา อ้าวนี่ครับไปกดคอเขา กรรมการก็หันไปเตือนนักมวยฟิลิปปินส์ครับอย่าก้มต่ำ กระแทกซ้ายกันคนละหมัด บวกขวาแล้วครับตาลิต้าอ้าวต้องระวังนะครับสมเด็จ เปิดหน้าทะเรอทะร่าเข้าไปนี่โดนเต็มๆนี่ มีสิทธิ์หล่นแบบยกที่แล้วเหมือนกัน กระแทกซ้ายไปหมัดหนึ่ง อัปเปอร์คัตไม่โดนครับอัปเปอร์คัตจั่วลมแล้วโดนซ้ายของตาลิต้าตัดซ้ายลำตัวได้ เดินครับโดนแล้วมา ต้องเน้นครับอัปเปอร์คัตซ้ายตัดลำตัวอีกหมัดหนึ่ง มามีกดคอแล้วต่อยอีกแล้วครับ กระแทกยับซ้ายไปหมัดหนึ่ง ตาลิต้าบวกขวาเลยครับแต่ว่าถากศีรษะของสมเด็จไปนิดนึง มาตบฮุกซ้ายสองหมัด อ้าวแล้วครับทำได้ดีครับฮุกซ้ายสองหมัด กระแทกยับคนละหมัด เดินแล้วตาลิต้า ตาลิต้าก็ทำเข้ามาได้ใกล้เคียงครับในยกนี้ สมเด็จกระแทกซ้ายเข้าไปกระชั้นชิดเกินไปครับ บวกกันครับคนละหมัด เทรนเนอร์บอกให้กระแทก 1-2 ครับแต่ไม่เอาฮุกซ้ายดีกว่า ฮุกซ้ายหมัดนี้ครับแม่เฉียวคางของแรมบ้าไปนิดแม่ชกหันมายิ้มกับผู้ชม ปลายยกแล้วครับ มองคำเป้าไม่มีจังหวะครับ
ยกที่สี่ round 4
การถ่ายทอดสดนะครับต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกครับนำทาง ขบวนถ่ายทอด ของช่อง 7 ครับจากจังหวัดเชียงใหม่มายังพิษณุโลก และมีประชาสัมพันธ์ครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ร่วมกับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ขอเชิญชมออเคสตราเพื่อแม่ฟ้าหลวงครับวันพุธที่ 22 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาณลานอเนกประสงค์อาคารฐานเศรษฐกิจครับรายได้มอบให้แด่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง มาตัดฮุกซ้ายดีครับ เข้าไปแลกวงในกันอ้าวแล้วครับ สมเด็จนั่นดูวันนี้ครับกะขึ้นมาน็อกเขายก 1 ยก 2เลยครับแต่นั้นน็อกไม่ลงนี่ตัวเองเริ่มจะเป่าปากแล้ว ตอนนี้ก็ยังชกมวยไทยสลับกับมวยสากลอยู่นะครับสำหรับสมเด็จ กระแทกยับซ้ายไปหมัดหนึ่ง ก็ดูใหม่มากครับสำหรับสมเด็จ ลีลาก็อาจจะยังไม่เป็นมวยสากลเต็มร้อยนะ กรรมการเตือนครับเตือนทั้งคู่แล้วหันมาเตือนทางด้าน สมเด็จว่าอย่าไปกดศีรษะเขา โดนซ้ายตัดลำตัวเหมือนกันทิ้งขวามา กำหนด10 ยกนะครับ คู่นี้ยับซ้ายไปอีกหมัดหนึ่ง ก็แลกกันปราปรายครับคนละตุบคนละตับ ตวัดฮุกซ้ายหมัดหนึ่ง มีเสียงบอกให้นวดลำตัว กระแทกซ้ายไปหมัดหนึ่ง ตาลิต้าก็พยายามเน้นลำตัวของสมเดช แม่ยับซ้ายล่างดีครับหมัดนี้ ยับแบบกระแทกเลย โดนเตือนอีกแล้วครับ ตัดซ้ายที่ลำตัวของตาลิต้าอีกหมัดหนึ่ง ขวาหมัดนี้ไม่โดนครับจั่วลม ก็ดูเหนื่อยๆลงไปครับออกกันทีละหมัด ตัดฮุกซ้ายเข้าที่ลำตัวนะครับ กระแทกยับกับหมัดนี้สวยงามทีเดียวครับเข้าเต็มๆมาแล้ว อ้าวแม่ทำท่าหัวขมำครับตาลิต้า แต่ไม่มีชุดหมัดชุดต่อเนื่องครับแรมบ้าต่อยไปทีละหมัดยับซ้าย บวกเลยครับกะเอาน็อกนะครับกะเอาหมัดเดียวน็อก แต่ยังไม่สำเร็จ แลกกันคนละหมัด เดินครับตาลิต้าเป็นฝ่ายเดินแล้วหมดยก
มาดูภาพช้าในยกที่5นะครับทางตาริต้านี่ โดนเหมือนกันแต่ว่า มวยฟิลิปปินส์นี่จะต้องเป็นทรงนี้นะครับรูปร่างเตี้ยๆแล้วก็หัวโตๆนะครับ ประเภทเหนียวแล้วก็ทนด้วย ทางสมเด็จนี่พอระหว่างพัก ให้น้ำนี่เรียกของด้วยนะครับมีให้แฟนส่งเสียงเชียร์ด้วยแล้วก็ตัวเองก็ส่งเสียงด้วยนะครับ เป็นการที่เรียกว่าสร้างความครึกครื้นให้กับบรรดาแฟนๆมวยที่ ชมที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกไปด้วย วันนี้ก็ทางสยามคูโบต้านะครับอุตสาหกรรมซึ่งเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายเครื่องยนต์คูโบต้าซึ่งสนับสนุนรายการนี้เหมือนกัน สมเด็จ ไม่เคยชกระยะยาวนะครับชกแค่ยก2ยกเท่านั้นชกมวยไทยก็5ยก ตอนนี้มาถึงยก6แล้วนะครับ ชักจะยิ้มปลอบใจตัวเองแล้วเหมือนกันสมเด็จนี่ แต่ว่ากองเชียร์อยู่ข้างล่างนี่เยอะเหลือเกินนะครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์สมเด็จตลอด บอกว่าซ้ายไม่ต้องตกนะครับ มาตาลิต้านี่ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ศีรษะนี่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าศีรษะโตนี่ไม่ต้องห่วงเลยไซส์ฟิลิปปินส์นี่เหมือนกับรอนนี่มากราโมก็ยังไงอย่างนั้นน่ะ ประเภทเตี้ยแล้วก็ ศีรษะนี่โตแล้วก็แข็งทุกคนนะครับ สมเด็จนี่ วันนี้เหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเคยชกครั้งที่แล้วนี่แค่ยก2เท่านั้น และชกมวยไทยก็แค่5ยกวันนี้มาถึงยก6แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นลวดลายยังไงแล้วก็ทางตาลิต้านี่ยังเฉยๆ ตอนนี้ไม่คิดจะน็อกแล้วนะครับเพราะว่าตาลิต้านี่ ทนแล้วก็แรดด้วยทีเดียว สมเด็จต้องระมัดระวังเหมือนกันแต่ว่าแฟนๆยังเชียร์อยู่เต็มนะครับขอบเวทีนี่เอาใจช่วยทุกคน ตาลิต้าทำท่า สั่งน้ำมูกเหมือนกันนะครับ แต่หัวใจยังเด็ด ต้องเป็นฝ่ายเดินสมเด็จนี่ตอนนี้ต้องออกแล้ว ใช้ฝีมือแล้วก็โชว์ลวดลายแล้วคอยแยบกันไว้ก่อน แล้วก็มีเต้นแรปซะด้วยนะครับคอยสายสะโพก เรียกว่ายั่วยวนตาลิต้านักมวยจากฟิลิปปินส์ด้วย กรรมการผู้ห้ามคือธีระราวงวรายิ้มไปด้วย ตอนนี้ พยายามกวนโทสะให้ตาลิต้านี่บุก จะได้เข้าทางตัวเองแต่ว่าตาลิต้านี่ก็ไม่ได้สนอกสนใจพยายามจะเข้าเหมือนกันแต่ไม่ได้จังหวะไม่เข้า หมดยกถึงยกที่7นะครับ ทางแรมบ้าหรือว่าสมเด็จ M16 นี่ ปลุกของเหลือเกินระหว่างพักให้น้ำนี่พยายามชักชวนให้แฟนๆนี่ ตะโกนขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวเองก็ส่งเสียงไปด้วย แล้วก็ทางประตูน้ำโพลีคลินิกก็รอจะให้สร้อยคอทองคำสมเด็จเหมือนกัน แล้วก็ทางอินเฮาส์ซาลอนนะครับผลโยธินซอย5โดยคุณปราณีเองอายุรกุลก็รอจะให้สร้อยคอทองคำสมเด็จเหมือนกัน โดนซ้ายไปหมัดหนึ่ง ตาลิต้านี่ ไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวแล้วสมเด็จยิ่งชกระยะยาวแล้วเนี่ยกำลังก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่าเคยชกมวยไทยแค่5ยกแล้วก็ชกมวยสากลคราวที่แล้วก็แค่2ยกเท่านั้น วันนี้ก็คาดว่าตัวเองกะว่าจะน็อกเขาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมาถึงเวลานี้แล้วนี่ ดูมันจะความคิดนั้นก็เปลี่ยนไปแล้ว ขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับ ร่วมกับบริษัท SF Professional 88 จำกัดบริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ โอ้โหโดนไป2หมัดเหมือนกันสมเด็จโยกตัวนะครับ เข้ากอดมีแรงเชียร์ด้วย สมเด็จมักจะชกคู่ประกอบรายการนะครับของแซมสันตลอด แซมสันอีสานวันนี้ก็โชว์ฟอร์มงดงามไปแล้วนะครับในยกที่6อีสานดาริ่งอีสาน ล้าน%ก็มีทองมาให้เหมือนกัน ยิ่งชกไปยกชกมาในทางตาลิต้ากำลังยิ่งดียิ่งเดินเข้าใส่สมเด็จ สมเด็จคงนึกในใจแล้วว่าวันนี้ชกระยะยาว <laughs> ชักเวียนหัวเหมือนกัน ทีแรกนึกว่าหมูเนื้อแดงนะครับขึ้นมาโป๊ะสองโป๊ะนี่จะเหมือนคราวที่แล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้มาชกระยะนี้แล้วนี่ยาวถึงยก7ตัวเองก็มีความกังวลแล้ว ถึงจะมีแรงเชียร์ขอบเวทีนี่เยอะมีพวกมาให้กำลังใจกันมากเพราะว่าออกแรปออกตลกแล้วก็มีลีลาการ ที่ให้แฟนๆเชียร์ระหว่างพักให้น้ำด้วยนะครับ มาดูโชว์ลีลาการหลบ เสียงเฮด้วยนะครับพอโชว์ลีลาการหลบแล้วมีเสียงเฮด้วย มีกวักมือให้ตาลิต้าเข้ามาด้วยนะครับ มายั่วยวนเหลือเกิน ว่าไม่เท่าไหร่เดินมาเลย สมเด็จบอกว่าไม่เท่าไหร่ ตาลิต้าเข้าแล้วนะครับ หมดยกที่มาดูภาพช้านะครับทาง ตาลิต้านี่เดินลุยแล้ว วันนี้ทางแกรนด์พลาซ่าก็มีสร้อยคอทองคำรอให้เหมือนกันรามอินทราคม2มาดูกันต่อนะครับ มาถึงยกนี้แล้วนี่ทาง สมเด็จคอยป้องกันแล้วตอนนี้คอยรบกวนไว้ด้วยลูก คือหมัดหน้าคอยทิ่มคอยไว้เรื่อย ตาลิต้ายังเข้าไม่ถึง มาสมเด็จวันนี้พอชกมาถึงตอนนี้แล้วนี่ ชักจะคิดในใจแล้วนะครับเคยชกมวยไทยนี่แค่5 ยก5 ยก วันนี้เกินเลข5มาแล้ว
มาชมกันครับ ก็ถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ แรมบ้าหรือว่าสมเด็จนั้นก็ยังน็อกตาลิต้าไม่ลงก็ผิดคาดหมายครับอย่างที่คุณ สมิงขาวเรียนให้ทราบเอาไว้ครับนี่มาถึงยกที่7แล้วก็น็อกไม่สำเร็จ ก็ลิ้นห้อยแล้วครับวันนี้ ปกติก็ชก5ยกเต็มที่นะครับมวยไทย มวยสากลนี่ก็10ยก มาครับมีต่อยไปร้องส่งเสียงไป จะชกแบบผ่อนนะครับไม่ เร่งเครื่องมากนะครับสมเด็จเพราะว่า ดูเหมือนเรี่ยวแรงจะไม่ค่อยพอครับ พักยกนี่ก็เป่าปากฟืดฟืดทีเดียว อาริต้าก็เดินช้าครับ ตวัดฮุกขวาคอมศีรษะไปนิดนึง นี่ครับ ต่อยไปตะโกนเฮ้ยไป ผู้ชมก็ฮือฮาครับ ต่อยไม่สนุกแต่ก็ทำให้คนดูสนุกได้ครับ ครับนี่ครับลูกเล่นครับเล่นกับคนดูคนดูก็เฮ
คุณพงเทพครับทางสมเด็จคงคิดแล้วว่าทำไมถึงไม่ลงสักทีนึง
ก็กลัวคนดูจะเซ็งครับก็เลยส่งเสียง ฮือฮาครับให้คนดูได้สนุก นี่ครับต่อยไปร้องไป ยิ่งเปลืองแรงนะครับ ต่อยแล้วร้องไปด้วยนี่
สมเด็จนี่ชกไปชกมานี่ตัวเองคงจะเซ็งในใจเหมือนกันนะครับเลยส่งเสียงตะโกน ตอนนี้ทางตาลิต้านี่เห็นว่าสมเด็จตะโกนแล้วยกนี้ลุยแล้วนะครับ ไม่กลัวแล้วส่งเสียงเท่าไหร่ก็ไม่กลัวมาสมเด็จนี่ปิดป้องแล้วไปยืนตั้งหลักตั้งการ์ดไว้ก่อน ตาลิต้านักมวยจากฟิลิปปินส์เดินลุยเข้าไปอีก ตัวเองออกยังไงก็ทางตาลิต้านี่ไม่สนใจนะครับแล้วก็ ประเภททนด้วย ยกนี้ยกที่8
มากระแทกอัปคัตซ้ายครับเข้าที่ลำตัวของสมเด็จเต็มๆเหมือนกันสมเด็จผลักออกเลยครับ เข้ามาพัวพันมากๆครับรำคาญผลักเลย โดนอัปคัตซ้ายครับเบาๆหมัดหนึ่งแลกยับกัน ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับที่ได้อำนวยความสะดวก นำขบวน รถถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดสีครับจากจังหวัดเชียงใหม่ มายังจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ถ่ายมวยคิงส์คัพเมื่อวานเสร็จนัดชิงก็มาเช้าก็ดิ่งมานี่เลย สมเด็จไม่ค่อยออกหมัดแล้วครับจ้องนานๆทีออกทีละหมัด กระแทกซ้ายดีครับหมัดที่ ไม่ตามครับ ถอยได้แล้วออกมายืนดูผลงานไว้ก่อนครับก็คิดว่าคงจะแบเบอร์แล้ว ครับตาลิตาก็ฮึดเหมือนกัน
สมเด็จเอาเท่าไหร่เอาไม่อยู่นะครับทางตาลิต้านักมวยฟิลิปปินส์นี่ ก็เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าทรงนี้แล้วก็ทรหดทุกตัวอย่างโรนี่มากราโมก็ทรงนี้เหมือนกันเตี้ยๆแล้วก็ศีรษะโตๆอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว ทางสมเด็จนี่เอาเท่าไหร่ก็ยังเฉยๆแล้วตอนนี้ก็เลย ใช้ลีลาหลอกล่อ เรียกว่าส่งยิ้มให้ด้วยมาดูทำท่ากาดแบบมวยไทยเลยทีเดียวนะครับ ตาลิต้าก็รอไปรอมาแล้วเหมือนกัน ใช้จะขี้เกียจเข้า สมเด็จตอนนี้ กาดสูงแล้วนะไม่คิดจะน็อกแล้วนะครับ เพราะว่ายกนี้ก็ยาวมาแล้ว ระยะมาถึงยกนี้ไปแล้วนะครับ นี่ก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจร่วมกับสโมสรนักบริหารฐานเศรษฐกิจขอเชิญชมออเคสตราเพื่อแม่ฟ้าหลวงวันพุธที่ 22 มีนาคมในยกที่ 8 นะครับ ทางตาลิต้านักมวยฟิลิปปินส์ก็โดนไปหลายหมัดเหมือนกัน มาถึงยกที่ 9 คู่นี้ชกกัน 10 ยก
Round 9.
สมเด็จตอนนี้ประคองตัวแล้วนะครับ ใช้ลีลาแล้วก็ให้แฟนๆส่งเสียงเชียร์ไปด้วย พอชกมาชกไปนี่มองดูแล้วจะเซ็งๆในตะโกนส่งเสียงให้แฟนๆได้ลุ้นได้นี่มีกวักมืออีก สมเด็จนี่ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งจะต้อง มีเพลงแรปด้วยนะครับเต้นลงเต้นแรปแล้วก็ ขึ้นมาสนุกสนานตลอดจะเป็นมวยไทยก็ดีมวยสากลก็อย่างเงี้ย วันนี้ก่อนขึ้นเวทีก็ได้ ส่งเสียงเชียร์กันมาเลยทีเดียวตัวเองก็ส่งเสียงด้วยให้แฟนๆได้เชียร์ด้วยนะครับ ตัวเองไม่ใช่เป็นมวยหมัดหนักส่วนมากก็ ประเภทใจถึงแล้วก็เดินอัดเดินย้ำเหมือนกันแต่วันไหนถ้าเผื่อว่า เกิดเสียท่าหรือว่าแพ้ไปแล้วเนี่ยคะแนนตกเป็นรอง มักจะ ตลกไม่ออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตลกไม่ขำ ดูลีลาการชกมาดูดิพบ ปิดหน้าแล้วก็กวักมือให้ นักมวยฟิลิปปินส์เข้าด้วยนะครับพยายามยั่วยวนกวนใจอยู่ตลอด นักมวยฟิลิปปินส์ก็ ชกรอจะครบ10 ยกเหมือนกัน ไม่ยอมเข้าง่ายๆนะครับถึงสมเด็จจะยั่วยังไงจะกวักมือยังไงจะกระโดดโลดเต้นยังไงหรือว่าจะ ทำอีท่าไหนก็ไม่เข้า แต่จังหวะคอยสวนเท่านั้น มาพุ่งเลยทีเดียวทางสมเด็จ กรรมการผู้ห้ามธีระบอกว่าคือใช้ศีรษะพุ่งชนแล้ว เดิมทีก็คิดว่าจะน็อกได้ในยกต้นๆดูลีลามาโอ้โหเอวอ่อนเหลือเกินนะครับ เอวอ่อนมากดูโชว์ลีลาโอ้โหแตกแล้วตอนนี้ทางตาลิต้านี่ คิ้วซ้ายนะครับ ทางด้านเหนือตาซ้ายแตกแล้วสมเด็จชี้เลยบอกว่าแตกแล้วนะ ทำท่าจะล็อกอีก มาแตกเอายก9สมเด็จตอนนี้ รอจังหวะแล้วตอนนี้ คอยโต้คอยสวน พุ่งอีก ไม่ยอมเจ็บแล้วนะครับสมเด็จคอยป้องกันไว้
ตามได้ในรายการข่าวกีฬานะครับ
ไม่ใช่อะไรนะครับ
และวันนี้ครับคุณสมิงขาวจากหนังสือพิมพ์เดลินิวและกระผมพงเทพภูมิสามิกจากหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ